มีเรื่องหนึ่งที่น่าสนุกตรงมีพราหมณ์บ้านพราหมณ์คนหนึ่ง นะฝ่ายภรรยาเนี่ยเลื่อมใสในพระพุทธเจ้ามากเลื่อมใสในศาสนาพุทธแต่ฝ่ายสามีเป็นพราหมณ์ นะไม่เลื่อมใส วันหนึ่งเนี่ย คือภรรยาก็ทำบุญเป็นปกติ นะแล้วก็ทำภรรยาเนี่ยชอบ อุทานว่านโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เวลาทำอะไรก็ตามเนี่ยภรรยาก็จะอ่านอุทานแบบเนี้ยคือเขาเลื่อมใสไงขอน้อมแด่พระพุทธเจ้านะฮะ วันหนึ่งฝ่ายพราหมณ์ผู้เป็นสามีก็ ทำบุญบ้านอ่ะมันก็คงทำบุญเชิญพราหมณ์มาสวดมาอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นพราหมณ์ แล้วก็ ฝ่ายสามีสั่งกำชับภรรยาเลยนะเธอ ฉันขอเลยนะอย่าพูดคำว่าอย่าเปล่งอุทานคำว่านโมเด็ดขาดนะในงาน
อืม
ภรรยาก็จ้าจ้าได้รับคำ
อืม
บังเอิญนางภรรยาก็น่าจะช่วยงานอะไรสามีนี่แหละ บอกว่าลื่นล้ม นะหม้อข้าวก็ตกด้วยความที่หลงลืมตัวก็เลย
หลุดออกมาเลย
พูดออกมาลั่นเลยว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเงี้ย
นะโม
นะ
เจ้าค่ะ
ฝ่ายพราหมณ์เพื่อนๆก็งงโกรธกันใหญ่ฝ่ายสามีก็โกรธกันใหญ่
รถ
นะแต่สุดท้ายทั้งสองก็ได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าแหละ
อืม
นะสามีก็เลยเปลี่ยนมานับถือศาสนาพุทธ นี่ก็เป็นคำว่านะโม
อ๋อ happy ending
ใช่ใช่ทีนี้เรามาดูความหมายกันหน่อยดีกว่านะ
ค่ะ
ในความหมายภาษาบาลีก็นะโมแปลว่าอะไรฮะ แปลว่าความนอบน้อม ความนอบน้อม
นอบน้อม
นะฮะ แล้วภาษาบาลีเขาไม่ค่อยใส่กริยามาแล้วก็ใส่กริยาคำว่าโหตุ ท้ายประโยค โหตุแปลว่าขอจงมี
ของจงมี
จงมีแด่ใครแด่มาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
โหตุโหติ
โหติแปลว่าย่อมมีโหตุแปลว่าจงมี
ย่อมมีจบ
ย่อมมีจงมีต่างกันย่อมมีก็คือเหมือนสิ่งที่เรามี
เจ้าค่ะ
ขอให้มี ย่อมมี แต่โหตุเนี่ยจงมีเลยเหมือนเป็นความหมายในการบังคับเลย
จงมี
จงมี ได้นะโหตุจงมี สัมมาสัมพุทธัสสะ แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับพุทธศาสก็คือพระพุทธเจ้าใช่ไหมผู้ตรัสรู้ พร้อมแล้วก็สัมมาโดยชอบ อรหัตโตแปลว่าผู้ไกลจากกิเลส
มหาตุ
อรหัตโตตัวนี้แปลว่าผู้ไกลจากกิเลส
ผู้ไกลจากกิเลส
ภควโต พระผู้มีการจำแนกแจกแจงธรรม แล้วก็ตัสสะแปลว่าพระองค์นั้น เพราะฉะนั้นเวลาที่เรากล่าวคำว่านะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอให้เรานึกถึงความหมายนี้ไว้ว่าขอความนอบน้อม จงมีแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ห่างไกลจากกิเลส ผู้จำแนกแจกแจงธรรมพระองค์นั้น ให้เราน้อมความหมาย น้อมศรัทธาน้อมถวายพระองค์ท่านเหมือนแค่เราระลึกถึงพระองค์ นะวันนั้นเพียงประโยคนี้ เราก็จะเกิดปิติเกิดความสุขเกิดความสงบขึ้นในใจได้เลย ขอให้เราน้อมในความหมายจริงๆนะเจริญพร
เป็นบทสรรเสริญพระพุทธเจ้าเนาะ
ใช่
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ